เยอะเป็นยังไงล่ะ แอล เอ Lakers มาดี บางคนอาจจะบอกว่ากำพลใจเย็นก่อน เกมที่แล้วยังเพิ่งแพ้แล้วฮอกอยู่เลย เทรยังก็ไม่มีคริสตัลพอซิกิเลยไม่มีแพ้ได้ยังไงเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ภาพรวมไง ดูภาพรวม สิบเกมล่าสุดเลเกอร์แพ้แค่ สอง แล้ววันนี้ก็สามารถเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เน็ตได้แบบว่า เอาจริงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร และไม่ว่าใครจะว่ายังไง อย่างน้อยเลเกอร์ก็ดีกว่าโกลเด้นสเตทวอริเออร์ก็แล้วกัน ล่าสุดเนี่ยคือผมไปชลบุรีมา มีน้องนะครับในร้านอาหารที่เขาเป็น FC ผมเขาก็ถามว่าพี่กำพลตกลงว่าเชียร์โกลเด้นสเตทวอริเออร์หรือว่าเชียร์เลเกอร์กันแน่เชียร์เลเกอร์สิครับน้องชายวอริเออร์มันจะไม่มีอะไรกระทันกระเทนโอเค ล่าสุดชนะเพเซอร์ไปได้แต่ว่าก่อนหน้านี้นะโอ้โหแพ้ทั้งสคราเมนโตคิงแพ้ทั้งเดนเวอร์นักเก็ตฟอร์มมันขึ้นขึ้นลงลงจนกระทั่งเดมอนกรีนยังต้องหัวร้อน จากการรายงานล่าสุดบอกนะครับว่าเดมอนกรีนนะครับวันที่แพ้ให้กับเดนเวอร์นักเก็ตนะครับเดมอนกรีนโวยวายว่าพวกมึงแม่งป้องกันอะไรกันวะเนี่ยการป้องกันมันห่วยมาก แล้วก็ชี้หน้าไปหาเราเด็กๆของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเสสมูดี้แบรนดอนพอซิมสกี้แล้วก็โจนาธานคูมิงกาครับโจนาธานคูมิงกานี่สำคัญเลยครับทำให้จิตใจของเขานี่อ่อนแอปัวเปียเพราะว่านอกจากจะโดนบ่นในเรื่องของเกมป้องกันแล้วเนี่ยยังโดนพวกนักข่าวครับเข้ามาถามรัวๆเลยครับว่าเฮ้ยฟอร์มของคุณทำไมมันเป็นอย่างนี้เกมบุกของคุณมันควรจะดีกว่านี้ใช่หรือไม่เพราะก่อนที่จะเซ็นสัญญากับทีมวอริเออร์คุณบอกว่าคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมคุณพร้อมที่จะแบกทีมนี้คุณพร้อมจะเป็นซูเปอร์สตาร์ทำไมคุณโบคือนักข่าวถาโถมครับแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากจนกระทั่งจิมมี่บัตเลอร์ต้องแบบว่าเฮ้ยคุณมินก้าคุณว่ามานี่มานี่มานี่ก่อนโอบกอดไว้โอบกอดน้องไว้ แล้วก็พาคูมิงก้าเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านครับอันนี้คือหลังจากจบเกมเดนเวอร์นะจิมมี่บัตเลอร์ออกมาเปิดเผยนะครับว่าคูมิงก้านะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เล่นไม่ดีนะเขาเล่นได้ดีเท่าที่เขาควรจะเล่นแล้ว แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาไม่อยากให้สื่อต่างๆคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยมาทำให้จิตใจเขาไขว้เขวมันไม่ใช่เรื่องของฝีมือแล้วตอนนี้แต่มันเป็นเรื่องของความกดดันเพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าโจนาธานคูมิงก้าเนี่ยมีประเด็นดราม่าเยอะแยะมากมายก่อนที่จะเริ่มในฤดูกาลนี้ทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดความสับสน ซึ่งจิมมี่บัตเลอร์บอกว่ามันคือหน้าที่ของเขาครับที่จำเป็นจะต้องทำให้สภาพจิตใจของคูมิงก้ามีความเสถียรมากที่สุดจิมมี่บัตเลอร์เปิดเผยนะครับว่าตอนที่เขากินข้าวกับคูมิงก้าเนี่ยเขาพยายามบอกคูมิงก้าครับว่าไม่ต้องสนใจเรื่องของการทำแต้มขนาดนั้น วันนี้นายอาจจะทำได้แค่ ห้า แต้ม แต่ไม่แน่พรุ่งนี้นายอาจจะทำสี่สิบห้า แต้มก็ได้ เพราะเกมบาสเกตบอลเนี่ยบางวันมันยิงมาบางวันมันยิงไม่มาอะไรเงี้ยเราบางทีเรากำหนดไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่นายสามารถเล่นได้อย่างสม่ำเสมอก็คือเรื่องของเกมป้องกันแล้วก็เกม rebound ได้ดี สิ่งเหล่านี้คูมิงก้าทำได้ดีมาโดยตลอดดังนั้น มั่นใจในตัวเองเลยว่าตอนนี้คูมิงก้ามีดีพอแล้วคูมิงก้าคู่ควรกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทีมจ่ายให้เออนี่สร้างความมั่นใจแบบนี้ ในขณะที่ทางด้านของเดมอนกรีนเนี่ยเป็นการดูแลภาพรวมครับในจังหวะที่ไม่มีเคอรี่แบบนี้ตัวเดมอนกรีนออกมาบอกนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ทีมโกลเด้นสเตทวอริเออร์ดูแล้วฟอร์มแบบว่าไปไม่ถึงไหนสักทีเนี่ยเดี๋ยวก็ชนะเดี๋ยวก็แพ้ตอนแรกเปิดตัวมาอย่างดีทำไมอยู่ดีมาแพ้รัวๆซะอย่างนั้นก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของเกมป้องกันเดมอนกรีนย้ำนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยทีมของเขาเป็นทีมที่มีศักยภาพมากพอ เพียงแต่ว่าต้องเล่นให้ดุดันมากกว่านี้ ต้องมีใจพร้อมแล้วคนที่มีใจคุณ ลุกฮือแบบพาทีมมันมี energy ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นเหล่าผู้เล่นหน้าใหม่เป็นเด็กๆของทีมมันไม่ใช่คนแก่มันไม่ใช่สเตฟเคอรี่ซึ่งเอาจริงๆนะจังหวะแบบนี้ถ้าว่าใครเป็นแฟนทีม Golden State Warriors นะครับจะรู้ว่าสเตฟเคอรี่เนี่ยคือหนึ่งคนนะครับที่จะปลุกใจฝั่งเดียวกันโดยเฉพาะกับตอนที่คู่ต่อสู้แบบกำลังเฮเฮเฮลองสังเกตดูดีนะครับจังหวะ shot selection นะครับเวลาที่แบบว่าคู่ต่อสู้แบบ dunk ได้หรือทำแต้มสำคัญได้คนดูกำลังเฮ้ สเตฟเคอรี่จะรีบวิ่งมาแล้วก็ยิงสามแต้มปุ้งเพื่อดับเสียงเชียร์แต่ทีเนี้ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีสเตฟเคอรี่ครับเดมอนกรีนก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีสเตฟเคอรี่คนเดียวทำไมทีมมันรู้สึกมันเหงาจังวะซึ่งตัวเขาก็ทำหน้าที่คอยสอนคอยบอกน้องๆอยู่ในสนามตลอดเวลาแล้วนะออฮอฟอร์ก็ยังบอกเลยครับว่าเดมอนกรีนเนี่ยพยายามพูดพยายามสอนน้องๆแล้วไม่ใช่แค่น้องๆนะคือทุกคนภายในทีมเลยเดมอนกรีนมีความเป็นผู้นำมากเลยนะครับพยายามบอกตลอดพยายามบิวอัพตลอดแต่ก็ดูเหมือนว่าการกระตุ้นของเดมอนกรีนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่เพียงพอมันเหมือนกับว่าทุกคนยังติดอยู่กับการมีเคอรี่ต้องมีเคอรี่คอยค้ำหัวไว้ตลอดถึงจะมั่นใจเงี้ยเรื่องจริงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเคอรี่ก็ได้นะ บางทีเด็กๆอาจจะไม่อยากฟังมึงพูดก็ได้นะเดมอนกรีน <laughs> นี่ยอกยอกอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่นั่นแหละตัวเดมอนกรีนทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าทีมมันต้องการ energy มากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจครับเพราะเหมือนกับว่าผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยเนี่ยเวลาที่โดนนำเวลาที่คู่ต่อสู้กำลังใจมาเนี่ยพวกเขายังไม่สามารถ spark ตัวเองขึ้นมาได้ถึงแม้จะมีคนบิวแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลึกๆในใจของพวกเขาเนี่ยพวกเขาต้องเชื่อครับว่าทีมเนี่ยมันสามารถเอาชนะได้ดังนั้นนี่จะเป็นปัญหาครับของตัว Golden State Warriors ครับเรื่องของจิตใจไม่ใช่เรื่องของฝีมือการเล่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวสตีฟเคอร์ก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ทีม Golden State Warriors เนี่ยดูยังหาเอกลักษณ์ชัดเจนของตัวเองยังไม่เจอสตีฟเคอร์ยอมรับเลยนะครับว่าณตอนนี้ทีมสะพานทองเนี่ยยังหาแผนการที่ชัดเจนยังจับคู่การเล่นไม่ได้คือโอเคคนที่มันแน่นอนอยู่แล้วก็คือจิมมี่บัตเลอร์สเตฟเคอรีจิมมี่บัตเลอร์บัดดี้ฮิลอะไรเงี้ยคือเขาเล่นกันได้แบบดีมากเดมอนกรีนสเตฟเคอรีอย่างเงี้ยเล่นเข้าขากันแต่ว่ากับคนอื่นอย่างคูมิงก้าต้องไปคู่กับใครต้องเล่นร่วมกับใครในเกมบุกในเกมรับในการวิ่งซ้อนอะไรเงี้ยณตอนนี้วอริยังอยู่ในช่วงที่จำเป็นจะต้องลองผู้เล่นไปเรื่อยๆลองสลับแผนนี้ดูไหมเอาคนนี้มาจับคู่แบบนี้เวลาวิ่งมาตัวประกบ double team ใครควรจะคู่ใครอะไรเงี้ยสตีฟเคอร์บอกว่ายังอยู่แบบนี้อยู่เลยแล้วแผนทุกอย่างน่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เล่นไปแล้ว ยี่สิบ เกม ดังนั้นณตอนนี้เนี่ยมันจึงเป็นหน้าที่ของตัวเขาด้วยเหมือนกันที่ต้องหาแผนการเล่นให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามที่จะจำกัดทุกอย่างนะครับจำกัดทุกอย่างเลยไม่ให้ผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะกับผู้เล่นตัวเก่าของทีมนี่คือ priority หลักของทีมณตอนนี้แผนของทีม Golden State Warriors นะครับเขาไม่ได้สนใจครับว่าจะเข้ารอบ Play Off อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยขอแค่เข้าก็พอแต่พอเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยทุกคนต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมเพราะเชื่อครับว่าณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเข้าอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยโอ้โหฝั่ง West มันมันโหดอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดเนี่ยคือมันสู้กันได้หมดเลยโอเคมันอาจจะมีขัดขายบ้างถ้าไปเจอ โอ เค ซี ถ้าอยู่อันดับแปดก็อาจจะซวยหน่อยแต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามาเจอกันจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่า Warriors ถ้าสมมติอันนี้สมมติเข้าสู่รอบ Play Off นะสมมตินะสมมติว่าเข้ารอบ Play Off จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าถ้า โอ เค ซี อันดับหนึ่ง Warriors อันดับแปดแล้วมาเจอกัน Warriors จะสู้ไม่ได้จะแพ้คือมันมันไม่ใช่มันก็มีลุ้นมันก็สามารถยังสู้กันได้อยู่สตีฟเคยบอกว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้มันคือการปูพื้นฐานครับไม่อยากให้เน้นเรื่องของชัยชนะมากโอเคชัยชนะมันมีผลเรื่องของกำลังใจเรื่องอะไรแต่ว่า priority หลักของเรานะตอนนี้คือการปูทางสู่รอบ Play Off คือเขามองระยะไกล และสำหรับหลายคนที่กำลังจะพิมพ์นะครับบอกว่าเดมอนกรีนแม่งมีแต่ด่ารุ่นน้องไม่มีใครฟังมึงหรอกนู่นนี่นะอันนี้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเพราะจากรายงานบอกนะครับว่าคำพูดของเดมอนกรีนถึงแม้ว่าจะออกมาบอกว่า defense suck คือแบบออกมาด่าเรียงตัวเฮ้ยมึงต้องการอะไรวะเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนเป็นการปลุกพลังภายในใจของเด็กๆภายในทีมอัลฮอฟฟอร์ดบอกว่าเราเห็นเลยครับว่าสีหน้าแววตาของเด็กๆภายในทีมเนี่ยหลังจากที่ฟังคำพูดของเดมอนกรีนเนี่ยพวกเขาเหมือนโดนกระตุ้นเหมือนโดนจับดักแล้วก็เฮ้ยมันถึงเวลาของฉันแล้วสินะที่จะต้องก้าวขึ้นมาแต่แบบโดยเฉพาะกับแบรนดอนพอซิมสกี้ครับที่เขามีความตั้งใจต้องการที่จะมาเป็นตัวแทนของสเตฟเคอรี่อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของผมยังไงล่ะที่เราจะต้องสานต่อสิ่งที่พี่ทำไว้นายเองก็เป็นได้นะผู้นำของ Golden State Warrior นะผู้ยออเคอรี่ก็เลยทำให้ทางด้านของ Golden State Warrior สามารถเอาชนะ Indiana Pacers ไปได้แบบค่อนข้างขาดลอยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อแปดสิบสามด้วยการเน้นเกมป้องกันแล้วก็เล่นอย่างดุดันมากยิ่งขึ้นแต่ว่านั่นแหละครับท่านผู้ชมครับคือถ้าพูดแบบตามความเป็นจริงอันนี้คืออย่าหาว่าผมอคติแล้วกันนะคืออินเดียนาเพเซอร์มันโจยอะเล่นนอกบ้านห้าเกมไม่เคยชนะใครเลยสถิติตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้เก้าคือจะมาบอกว่าโอ้การที่เดมอนกรีนออกมาพูดแบบนี้ทำให้วอริเออร์เก่งขึ้นมาพูดป้าพูดป้าชนะแบบโอ้ย เกมหน้าพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เนี่ย Golden State Warriors เจอ โอ เค ซี แล้วสเตฟเคอรี่กลับมาด้วยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าสะพานทองที่เจอของจริงอย่าง โอ เค ซี เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรมันจะฮึดกลับขึ้นมาจริงหรือไม่ดังนั้นเกมที่เจอกับ Indiana Pacers ในวันนี้เนี่ยผมขอไม่นับก็แล้วกันนะนอกจากเรื่องของทีม Golden State Warriors ที่ยังอยู่ในช่วงก้ำก้ำเกิ่งเกิ่งจะไปดีหรือจะลงดียังมีเรื่องของทีมอื่นๆที่ตอนนี้เนี่ยน่าจับตามองด้วยนะครับทีมแรกที่ผมอยากจะขอพูดถึงหน่อยแล้วก็คือทีม Houston Rockets ครับใช่ครับ Houston Rockets อาจจะมีสถิติที่อยู่อันดับที่ห้าดูแบบว่าเออก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Warrior มากมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดสำหรับ Houston Rockets นะครับก็คือเรื่องของความแม่นยำอย่างฤดูกาลที่แล้วครับ Houston Rockets เน้นในเรื่องของเกม rebound rebound เยอะๆแล้วก็ชูตเยอะๆจะยิงแม่นๆช่างมันแต่มาในฤดูกาลนี้ครับการยิงสามคะแนนของผู้เล่น Houston Rockets ตอนนี้หลายคนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นเด่นได้ชัดครับจาบรีสมิธ เจ อาร์ ครับปีที่แล้วนะครับความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาปีนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทาริอีสันปีที่แล้ว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้เพิ่มมาเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จอร์จโอโคคีปีที่แล้วความแม่นยำ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคนที่มีพัฒนาการในการยิงสามแต้มโดดเด่นมากที่สุดเลยก็คืออัลเฟรดเซนกุลครับกับการที่ยิงสามแต้มปีที่แล้วแค่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาปีนี้ความแม่นยำเพิ่มสูงขึ้นมาเป็น สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญซึ่งถ้ามองในระยะยาวถ้าตัวเลขนี้ยังอยู่นะครับถ้าความแม่นยำระดับนี้ยังอยู่เนี่ย Houston Rockets จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวพอๆกับ โอ เค ซี เลยครับอันนี้คือจากที่เขาวิเคราะห์กันมาคือเขาบอกว่าตอนนี้แม่นอยู่แต่ว่ามันจะแม่นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ายืนระยะแบบนี้ได้ไอ้ตัวเลขเนี่ยยืนระยะความแม่นตรงนี้ได้โอ้โหทีมไหนก็มีสิทธิ์เหงาครับที่เจอกับ Houston Rockets และอีกหนึ่งทีมต่อมาก็มีหนึ่งทีมที่ค่อนข้างน่าผิดหวังครับใช่ครับวันนี้ก็เอาจริงๆวันนี้ก็สูสีกับทางด้านของ Milwaukee Bucks นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจอะว่าเราจะสามารถโทษนิโคได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวนะครับบอกว่าตำแหน่งที่นั่งของนิโคแฮร์ริสันเริ่มที่จะร้อนแล้วมันเริ่มมีข่าวมาครับว่าทางดัลลัสแมฟเวริกอยากจะไล่มันออกแล้วมึงเทรดตัวอะไรเนี่ยมึงทำทีมยังไงเนี่ยมึงทำไมมันเป็นอย่างนี้ ดูทีมเปิดตัวมาตอนนี้ดิชนะแค่สามแพ้ตั้งแปดมึงไหววะเนี่ยแต่ว่าเราก็เห็นครับว่าผู้เล่นอย่างไคลี่เออร์วิงก็ยังไม่ได้ลงเล่นผู้เล่นอย่างแอนโทนีเดวิดก็ได้รับอาการบาดเจ็บแถมล่าสุดมีภาพมาโอ้โหอย่างอ้วนเลยคือตอนนี้มันมีคอมเมนต์เยอะมากเลยท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของลูก้าก็ได้นะที่ลูก้าอ้วนตอนที่อยู่ดัลลัสอาจจะเป็นความผิดของความแซ่บของอาหารที่นั่นก็ได้เพราะไม่ว่าซุปเปอร์สตาร์คนไหนไปอยู่แม่งอ้วนหมดเลยดูแอนโทนีเดวิดตอนนี้ดิตอนเปิดฤดูกาลใหม่ๆก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบโลแล้วตอนนี้ก็ดูแบบสภาพแบบว่าโอ้คือกินแซ่บแท้นอ <laughs> แต่นอกเหนือจากเรื่องของการบาดเจ็บแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของฟอร์มการเล่นความแม่นยำที่มันมันผิดคาดครับจริงๆดัลลัสแมฟริกนะปีนี้มีแต่คนตัวสูงมีแต่คนตัวใหญ่เหมือนกันแล้วพวกเขาก็มีแผนการเล่นที่ว่าถ้าสมมุติว่ายิงไม่ลงจะต้องพยายามเก็บ rebound แล้วก็ซ้ำดาบสองให้ได้เล่นเหมือนฮิวสตันร็อกเก็ตปีที่แล้วคือยิงแม่นไม่แม่นไม่ว่าต้องเก็บ rebound ให้ได้เพราะเรามีแต่เดเร็กไลฟลีแอนโทนีเดวิดเดเนียลกาฟอร์ดพีเจวอชิงตันก็โดดได้คูเปอร์แฟกก็โดดได้คือใครก็โดดเก็บ rebound ได้แต่กลายเป็นว่าทีมดัลลัสแมฟริกกระโดด rebound ไม่ดีครับโดยเฉพาะ rebound เกมบุกที่จำเป็นจะต้องซ้ำดาบสองที่เป็นแผนหลักของพวกเขาเลยเนี่ยดัลลัสแมฟริก offensive rebound อยู่ที่อันดับที่ยี่สิบแปดของลีกครับก็คือคือห่วยแบบโจยๆเลยอะท้ายๆเลยอะตอนนี้อัตราการเสีย turnover อยู่อันดับที่สิบเก้าของลีกดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดคำวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าเฮ้ยทีมมันเสีย turnover เยอะขนาดนี้เปลี่ยน point guard ไหมเอาคูเปอร์แฟกออกไปไม่ต้องมาเป็น point guard ไหมทำไมเจสันคิดถึงดึงดันให้คูเปอร์แฟกเล่นเป็นตำแหน่ง point guard อยู่นั่นแหละจนเกิดคำถามที่ว่าณตอนนี้เนี่ยดัลลัสแมฟริกไม่ใช่ win now แล้วเหรอเพราะนิโคแฮร์ริสันเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าการที่ trade เอาลูก้าไปอยู่กับเลเกอร์เนี่ยแล้วต้องการเอาแอนโทนีเดวิดมาเนี่ยเพราะเขาต้องการ win now ต้องการได้รับชัยชนะตอนนี้แต่วิธีการเล่นของดัลลัสแมฟริกนะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการให้เวลาเป็นการฝึกเป็นการฟูมฟักตัวคูเปอร์แฟกเพื่อที่จะเก่งในอนาคตซะมากกว่าซึ่งมันมันไม่ใช่สิ่งที่เราตกลงกันไว้อะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนิโคเอ๋ยมันถึงเวลาของนายแล้วสินะ <laughs> ที่นายจำเป็นจะต้องไปและยิ่งตอนนี้ลูก้าคือแบบโอ้โหพอลูก้าผอมมาแล้วลูก้าคือเล่นฟอร์มเดี๋ยวก็สามสิบแต้มสี่สิบแต้มบางคนก็บอกว่ามันเป็นบาปนะครับที่นิโคไป trade เอาตัวลูก้าไปทำให้คนจิตใจสลายมันเป็นบาปมันก็เออคือถ้ามึงจะเชื่ออย่างนั้นก็เชื่อ และทีมสุดท้ายในวันนี้ที่อยากให้จับตามองหน่อยก็ดีนะครับนั่นก็คือ Detroit Pistons Detroit Pistons ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของฝั่ง East นะครับนั่นก็คือชนะเก้าแพ้แค่สองกับรูปแบบการเล่นที่ดุดันเอะอะเน้นชนเน้นชนคู่ต่อสู้ได้ฟาวช่างแม่งไม่สนขอให้เปอร์เซ็นต์ field goal มึงต่ำก็พอคือตอนนี้ทีม Detroit เล่นเหมือนสมัยยุคแปดสิบ เก้าสิบเลยครับก็คือเน้นชนเป็นหลักเน้นป้องกันหนักๆเป็นหลักเพื่อให้คู่ต่อสู้ยิงพลาดส่วนถ้าหากว่าเขายิงลูกโทษได้ก็ให้เขาไปเลยแต่ว่าพยายามจำกัดไม่ให้คู่ต่อสู้ยิงสามแต้มได้ล่อให้มันมายิงสองแต้มแล้วก็ชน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 ให้มึงยิงพลาดแลกเอาแบบนี้เลยแล้วก็สวนกลับด้วยเกมบุกของเคทโคนิแฮมโดยตัวโค้ช เจ บี Bickerstaff นะครับบอกว่าแม้ว่าวิธีการเล่นของพวกเขานะตอนนี้อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดูสวยงามที่ทุกคนชื่นชมที่แบบแฟนๆชอบแต่ว่ามันมีประสิทธิภาพนะเว้ย คือตอนนี้ขอชัยชนะก่อนเลยแล้วมันกลายเป็นว่าโอ้โหทีมเดอะพิสตันเราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยอ่ะเอาจริงไม่ใช่แค่ สองสาม ปีที่ผ่านมาโอ้เป็นสิบปีที่ดีทรอยต์พิสตันหายหน้าหายตาไปจากหน้าสื่อของ เอ็น บี เอ ครับแต่มาปีนี้แหละพวกเขาจะได้เฉิดฉายและเราน่าจะได้เห็นวิธีการเล่นของพวกเขาเล่นหนักๆแบบนี้ในรอบเพลย์ออฟที่มากขึ้นครับ